แลนด์มาร์คหนึ่งของต้าเหลียนก็คือ
ครั้งแรก
เวนิส สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> กลับมาอีกแล้ว แล้วก็มีเพื่อนใหม่ทุกคน New friend อ๋อเจ้าเชยหนีผู้ชัวร์ว่ามา
Hola.
โอ้ละ วันนี้มันเป็นวันเออวันนี้มันเป็นวันหัวซิงทุกคน ตอนนี้มันกำลังเข้าฤดูหนาวแล้ว แล้วเรากำลังจะพากิ๊กไปที่แลนด์มาร์คหนึ่งของต้าเหลียนก็คือ
ครั้งแรก
เวนิส ใช่ มันคือเวนิสนั่นแหละทุกคน ซึ่งมันเป็นที่ที่เนี่ยเคยมาแล้วรอบหนึ่งก็คือแบบว่ามีรูปในอินสตาแกรมอยู่หนึ่งรูป ซึ่งวันนี้เป็นทริปพิเศษของฤดูหนาวที่ เป็นวัน国庆节ด้วย แล้วก็กำลังจะพา special guest
Are you cold?
No oh yes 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 yes
No cold, no cold, no cold.
ก็คือว่าจะพากิ๊กมันกิ๊กไปเวนิสเพราะว่า
อุ้ยอุ้ยหัว
เพราะว่ากิ๊กมันเป็นครั้งแรกที่กิ๊กไปอยากจะมาเวนิส
ใช่ไม่เคยไปเลย
ก็เลยน้ำตากูไหลมากไอ้เหี้ยลมแรงมากเฮ้ย
ซาบซึ้ง
อ๋อใช่ ตรงนี้ทุกคน คือจริง ๆ อ่ะ มันมีอยู่ มันมีอยู่สองทาง ทุกคนมันจะมีช่วงเช้า ช่วงแบบบ่ายกับช่วงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กับช่วงเย็นอ่ะ ซึ่งช่วงเย็นอ่ะ จะแบบว่า ช่วงเย็นจะสวยอีกแบบ แต่ถ้าเป็นช่วง ช่วงเช้าก็จะ มันจะแดดอ่ะ เออ แต่ตอนนี้เรามาหน้าร้อนไง มันก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ไงแก มันก็เลยแบบเฮ้ย มันน่าสนใจดี
ไม่เป็นไรตอนนี้เรามาหน้าร้อน
ซึ่ง เอ้ย เรามาหน้าหนาวใช่
เรามา เรามาช่วงฤดูใบไม้ร่วง autumn
ใช่ ใช่ตรงเทียน ใช่ แล้วก็จริง ๆ อ่ะ เนี่ย ชวนกิ๊กมาแค่สองคนแล้วทีนี้ก็有一个朋友想跟我们一起去是吗？ <laughs> 还有一个ให้มีสองคนจะตามมาอยู่ข้างหลังอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าเนี้ย ซึ่งจริงๆแกจะบอกว่าช่วงเนี้ย ช่วงเดือนเออช่วงแบบว่าช่วงเดือนอะไรนะเราบอกว่า อุ้ยอีเหี้ยเอ้า
ช่วงไหนทำไม
ช่วงเดือนสิบ
เออ
เดือนสิบเป็นต้นไปอ่ะ ต้าเหลียนจะเริ่มแล้วลมหนาวจะเริ่มแล้ว
หนัก
ลมหนาวจะมาแล้วก็เริ่มแบบ เริ่มหนาวอ่ะ คือตอนนี้มีลุงอ่ะเขากำลังมองกูอยู่เข้าใจกูปะเออคือแบบว่ามองกูอยู่ว่า เอ๊ะ นี่พูดภาษาอะไรนะ แล้วก็กำลังแบบว่าทำ vlog คุยอะไรกันอยู่ ก็คือภาษาไทยเนี่ยลุงเสื้อน้ำเงินนะที่เห็นปะข้างหลังอ่ะ นั่นแหละ อ่ะพูดต่อ เมื่อยอ่ะเหี้ย
เก่งมาก
คือ ตรงนั้นแหละ คือซึ่งเดือนสิบเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบว่า เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วมันกับตอนนี้เย็นมากกี่องศาเนี่ย
น่าจะ
พูดเรื่องมา
不的，สิบห้า
สิบห้า
一点也不冷。
สิบห้าหนาวมาก คือแบบว่าทำผมมาแล้วแบบ ผมเสียทรงไปเลยจ้า เพราะว่าลมต้าเหลียนแรงมาก คือจริงๆมันเป็นที่ที่แนะนำมากๆนะ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบว่ามีใครแบบ อยากมาเที่ยวจีนสักที่หนึ่งอะแล้วแบบมันอยากมาช่วงประมาณ ช่วงประมาณเนี้ยอ๋อไม่เชื่อว่าใต้อยู่ อ๋ออ๋อจริง อ้าวถึงไหนแล้วเนี่ย คือนี่รู้สึกว่าถ้าใครจะมาจีนนะนี่แนะนำต้าเหลียนนะ จะบอกว่ามันเป็นอีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่แบบว่า มันก็ มันก็สวยดีแก อ๋อ มันเมื่อย
Be careful.
โอเค โอเค No no เฮ้ยมามาล่า โอเค โอเค
ไปหมดแล้ว
go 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 ใช่
香
นี่แกคือเวนิสมันจะเป็น feel แบบนี้เห็นปะ มันจะเป็น feel แบบ ก็น่าจะก๊อปปี้เวนิสมาเลยนั่นแหละ feel นั้นแล้วแกดูคน แกเห็นคนปะ คนเยอะมาก ดู วันนี้ลุคของกิ๊กคืออะไรคะเนี่ยบอกหน่อย <laughs> โอ้ย นี่แกเราเข้ามาจะถึงเวนิสแล้วอุ้ยรถ แต่จะบอกว่าตรงเนี้ยตอนแบบว่าบริเวณรอบตึกข้างหลังอะ
บาบาร่า
อะไรอะรอบล่าทำอะไรอะ
น่าจะหิว
คือจะบอกว่าตรงรอบๆตึกตรงเนี้ย คือพอกลางคืนเขาจะแบบเปิดไฟหมดเลยนะเว้ยแล้วมันจะสวยมากตอนกลางคืนอะ โอ้โอ้ โดนไฟ
แล้วก็ ช่วยไพจ้านะคะ
อี โอเคโอเค 一二三
เฮ้ย 可爱
一二一二三
啊，没关系。
เมื่อกี้มีป้าชวนให้ถ่ายรูปให้ เมื่อกี้ที่กิ๊กให้นี่ถ่ายหนึ่งอะไรอ่ะ เอ้ยเทียมิสุมา 怎么了你饿吗？
嗯，
哎你帮我ไอ้นี่หน่อยสิ怎么样？
你个地浪吗？
对，
哇，
我有两个朋友，但是他们在我们的后面。谁呢？
谁进来漂亮吗？
โอ้
อ้าว
เรามาชิมทีรามิสุกันนะ อืมโต แกพอมันเป็นแบบว่ากัวซิ่งคนเยอะมาก คนเยอะแบบ เยอะอะสำหรับนี่นี่รู้สึกว่ามันเยอะเพราะว่าจริงๆนี่รู้สึกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้าเหลียนนะที่เวนิสที่เนี่ย มันก็แบบว่า จริงๆคนมันก็เยอะทุกวันนะหุยแกดูดีเห็นปะ
ไม่เคยมา
มัน feel แบบ มันเลิศอยู่แล้วแบบพอมันเป็น国庆节คือคนเยอะไปเลย แกดูเห็นปะ แกเห็นปะ แกเห็นปะ เห็นเรือป้าเห็นเรือป้า แกดูดิคือคนแบบว่ามาถ่ายรูปกันเยอะมากถ่ายตรงนี้เหรอ ได้เอามึงถ่ายก่อนป่ะเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้ ไป แกเมื่อกี้แบบว่าได้รูปมาพอควรแล้ว เพราะเมื่อกี้แบบคนเยอะมากคือคนแบบมาถ่ายรูปแล้วแบบฉันรู้สึกว่าอากาศมันอะดีนะเว้ยแล้วแบบ คือจริงๆที่เวนิสมันเป็นที่ที่แบบว่ามันเป็นการมันเป็นการ feel แบบ โอเคอะเออมันไม่คิดว่าที่จีนจะมีอะไรแบบเนี้ยแก คือฉันรู้สึกว่าเออมันถ้าใครที่แบบคิดจะมาเรียนต้าเหลียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่รู้สึกว่าเอ้ยควรมาที่นี่เพราะที่นี่มันก็เป็นอะไรที่แบบสักครั้งหนึ่งควรมาสวยเดี๋ยวเราพาอีนี่ถ่ายรูปก่อนนะทุกคน คือแบบว่าเมื่อกี้คือเป็นการที่แบบว่าไปเที่ยวแบบ ถ่ายรูปมาได้เยอะมากงงไปเลยใช่ปะ
ใช่
ได้แบบได้รูปเยอะมากบาบาร่า ต้องแบบขอบคุณนางนะ谢谢你刚才你帮我拿那个手机啊 <laughs> คือในขณะที่แบบว่านี่กำลังแบบถ่ายรูปแบบลืมไว้แค่ต้องเก็บฟู้ด งงไปเลย แกแล้วคือมันสวยมากนะ <gasps> อุ้ยเลิศมาก ว้า แกตรงเนี้ยคือสวยมากเห็นปะ feel อย่างเงี้ย คือแบบใครบอกว่าต้าเหลียนไม่มีอะไรไม่จริงนะต้าเหลียนคือมีจ้าขอแบบขออันนี้หน่อยขอแบบอวดหน่อยอุ้ย ขออวดหน่อย ใช่ทุกคนสวย ได้หมดตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ เธอเดี๋ยวเนี้ยจะพาไปดูที่หนึ่งที่เนี่ย เคยถ่ายรูปลงไว้ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ปึ้ง ตรงนี้เดี๋ยวแบบนี่เดี๋ยวพาไป มันจะเป็นที่ที่แบบนี้จำถ้านี่จะไม่ผิดนะถ้าเดินไปทางนี้ <laughs> แล้วแบบ ขอแบบสับอุ้ยบาบาร่า บาบาร่าแม่งว่างแล้วมั้งอุ้ยนั่นอยู่นู่นนู่นคือเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวจะ ให้หล่อน โอ้ย มาหลายหลายหลาย จันตุ้ยจันหน่อยมา ไม่เดี๋ยวเนี้ยจะแบบถามนางว่ากิ๊กเป็นไงบ้างแบบว่าเวนิสที่นี่
สวยมาก แล้วก็อากาศตอนช่วงเนี้ยคือดีมาก
ใช่ คือเลิศมากหัวเจอเตอร์รู้กลัวหลาย แกคือถ้าได้ยินเสียงลมคืออย่าตกใจนะเพราะว่าที่ต้าเหลียนลมมาแรงจริงๆนี่คือพูดเสียงดังมาก
ๆแต่คือมันสวยมากจริงๆทุกคน confirm
ใช่มันมันมันได้มันได้แป๊บนึงเดี๋ยวพาไปหาที่ก่อนเราตอนนี้ผมกูคือแบบไปหมดแล้วว่าคือสรุปเดินผิดเดิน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 มาผิดทางเว้ยต้องเดินไปทางโน้น เฮ้ยแต่นี่รู้สึกว่าแสงที่นี่ตอนเวลานี้ไม่ได้แย่เลยนะ 但是我我我我觉得如果这个时候那个阳光，我觉得还行。
还行。
对，你看我们的在 my blog 就是这样。
嗯，好看。
说西班牙语一下哈。
Hola, ¿cómo están? Espero que bien. Estamos en un lugar muy bonito.
เดี๋ยวจะ
嗯，
那如果我要做那个那个这个 video，你可以帮我打字吗
可以，可以。
？OK OK，
这个这这这个好看，
哪个？
这边这边。
อ๋อแก้ตรงเนี้ยแหละสวยมาก คือนี่จำได้แล้วอ๋อตุยตุยโอ้ยโอ้我记得了
到现在。
อุ้ยตรงนี้ได้อุ้ยเอาดิ นี่ที่นี่เคยมาถ่ายรูปแล้ว กิ๊กตรงนี้เลยที่นี่แบบว่าถ่ายรูปตรงทางอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ได้
ท่าไหนจำได้ไหม
จำได้ นี่จำได้ว่า นี่ถ่ายตรงนี้ตรงนี้เลยช้อนกล้องแล้วก็ลงไปข้างล่างด้วย ใช่ตรงนี้สวยมาก ไปดิลงไปข้างล่างดิ
嗯。
不知道聊什么，因为玲玲的摄像头有点不好看。
但是我觉得有麦克风在我的耳朵，那
哦，真的吗？那我刚才说了什么？对
对，说可以听见。
啊。哦哦哦哦哦，好看了，好看了，你们。
哦哦哦哦，
哦，玲玲的那个 camera 后面好看呢。
我觉得阳光。
哦，你也好看，宝强。
ไม่อินไม่แบบไม่แบบแนะนำเลยเหรอ推荐一下哦
这是
推荐一下，
我
推荐
我的我
威尼斯水城。
走长。
เออ
อันนี้นะคะจะเป็น
โอ๊ย 我怕掉了
เวนิส
玲玲的手机呢。
เมืองจีนที่ต้าเหลียน
เป็นแบบ feel แบบก๊อปปี้
说泰语吗？
นั่ง
ออกมา
ใช่นั่ง
那那哦，那我会用越南语。
โอเค
推荐啊，就是越南语是什么？我听不懂。哦，你会有越南语
哦哦，
哦OK OK OK
粉越南
你听听，啊，那个没事，你说 你说。
啊speak speak
呃，但是不知道推荐什么，因为不知道越南语叫什么。
啊现在可以
哦，OK OK。
新家没有了，拜拜。
แป๊บนึงมาสวัสดีทุกคนคือเมื่อกี้ถ่ายรูปมาแล้วก็แบบว่าได้รูปวิวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วเมื่อกี้อุ้ยขอโทษค่ะเราเมื่อกี้หลานอิง刚才你要说越南语哈但是他害羞了怎么办ฮะอะไรอ่ะ
Welcome to China. Welcome to Italia.
口
ชื่อเขา ไปเราเอางั้นเราเดี๋ยวเราพาไป แกคือจริงๆวิวมันสวยมากนะ คือใน vlog นี้แบบว่าเราไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะ แต่แบบว่า แต่คือแบบว่า 对
你泰语这么好呢？
什么
你是在哪里学泰语？你泰语？
哈？不知道啊，我在中国学泰语。你呢？你你你是哪国人呢？哈？
我
韩国。
โอ้ย อันเนี้ย
啊你啊， <laughs> งงไปเลย那你们是哪国人呢？哈？
意大利人。
哇，Hola。
啊，笑，我是意大利人。
Hola，给他们
啊
Despacito。
，Despacito。
Despacito.
Despacito。
นี่ทุกคน แกเห็นเขาปะเขาเอาไอ้นี่มาแบบ เขาเอามาถ่ายรูปแบบเวอร์มาก แกเห็นป้ามันสวยนะเวนิซ่า สวยนะ โอเค โอเคบอกผู้ภัยนี่ สวยมาก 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 可以吗？这边吗？还是？เออ
咦，我在这里可以帮我拍视频吗？
โอเคแต่มันเป็นตอนกลางคืนที่แบบ คือจริงๆอ่ะรอบที่แล้วอ่ะ อย่างที่นี่เคยบอกใช่ป่าวว่า ฉันมาเวนิสอ่ะ ตอนนั้นฉันมาเวนิสกับพีท เราฉันรู้สึกว่าเออ มันตอนนั้นมันแบบเรามาแบบว่าช่วงที่มันแบบ มันยังแบบ มันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่ไม่มืดขนาดเนี้ย เพราะว่าเวลานี้เป็นช่วงที่นี่แบบว่า กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ คือตอนนี้มันแบบ แกมัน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 สวยแล้วบวกกับที่ว่า คือบรรยากาศอย่างนี้คือมันแบบว่า มันไม่ร้อนเลย ขอย้ำว่ามันไม่ร้อนเลย มันแบบ มันไหนเห็นปะไม่เห็นปะ feel แบบเนี้ย เออ มันมันไม่ร้อนแล้วมันแบบ เฮ้ยคือ มันมันเย็นอะคือไม่จะพูดอะไรเพราะมันเพราะมันสดคือแนะนำมากใครมาต้าเหลียนต้องมาเวนิสให้ได้เลยแกใช่ตรงนี้สวยมากแป๊บนึงคือแบบว่าตอนนี้คือขนาดแบบว่าคนแบบมืดแล้วใช่ปะแก มันยังแบบ แกมันยังมีคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคนยังเยอะอยู่เลยใช่ไหมบาบาร่า怎么样的现在累了吗？还是
还行。
不是？你知道吗？现在他饿了。Are you hungry?
我
Are you hungry?
very hungry.
อ๋อ ปล่อยมัน
Barbara listen to hungry 然后改变 angry。
<laughs> ไก่เปี้ยนอังกฤษโอเค โอเค โอเค แต่จริงๆอ่ะเวนิสที่เนี่ยมันจะมี feel เหมือนแบบตลาด
ทุกคนเหมาะกับอะไรรู้ไหมเหมาะกับคู่รักเว้ยสังเกตแล้ว
เหรอ
ใช่ มากับแฟนจบ
แล้วถ้าเกิดกูมากับอีนี่สองคนเขาจะคิดเลยกูกับอีนี่เป็นไรกัน กูเกลียดคนจีนมาก
อพอร์ต
oh my god งงไปเลยอีสัตว์เอ้ย
จังหวัด
แกคือตรงเนี้ยคือมันสวยมาก เห็นปะ คนแบบ
มีร้านอาหาร
มาเดินเล่นกันเยอะ ใช่ มีร้านอาหาร มี这是这这里有饭店饭โอ้ยโอ้ย no 这里有แบบที่เนี่ยคือแบบว่ามีร้านอาหาร มีเครื่องดื่ม มีของฝาก มี feel แบบมีหลายแบบมีหลายอย่างมากเลยแก มันมีแบบมีเยอะอะเออ หนาหนาหนาลี่เนาะอ๋อโอเคมันคุยอยู่ แต่ว่ามันมีมันมีเยอะอะคือรู้สึกว่าจริง ๆ ต้องมาช่วงอากาศเย็นพอตอนนั้นรอบรอบนั้นนะที่นี่มาคือมันเป็นช่วงที่แบบว่ามันร้อนไงมันก็เลยแบบ
แต่นี่รู้สึกว่าพอมาอากาศเย็นอะแล้วมันรู้สึกเหมือนไปอยู่ต่างประเทศแบบ
เหงื่อเออ โอ้ใช่แต่ก็กูไม่เราไม่ได้อยู่ต่างประเทศหรองงไปเลย
เวนิส เราก็อยู่ต่างประเทศค่ะแต่ว่ามัน
เออ
feel เวนิสไงเวนิสเวใจ
เออ แต่จะบอกว่าคือฉันอะแต่งตัวแบบว่า feel แบบมาเที่ยวแบบชิลๆเลย ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าจะมาเที่ยวแบบแต่งอีเขาแต่งตัวเต็มมากแป๊บนึงนะ
จะไปดูไหม
อุ้ย แกดู แกฉันเจอชุดสโนไวท์ด้วย สโนไวท์ That's Snow White and you เนอะ
No snow.
โอเค ตรงนู้นคืออะไร ฉันอยากจะรู้จริงๆเราก็ต้องไปนะจ๊ะทุกคน แกตอนนี้แบบมีความแบบหิวนิดนึงแต่คือแบบอยากไปแล้วแต่แบบ มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ คือตรงนี้มันแบบกำลังอยากเดินเล่นเดินอะไรไปแบบไปเรื่อยๆอยู่ ฮะ อะไรอ่ะ Oh no จังแฉเปีย แกดูมันเป็นแบบว่าเป็น feel เนี้ย เออแบบให้ถ่ายรูปอ่ะ มาน้องน่ารัก แกคือจริง ๆ มันสวยมากเลยนะ คือมันเป็น feel แบบ คือเห็นปะสังเกตปะว่าเนี่ยเวลานี่พูดจะพูดแต่แบบสวยมากสวยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแม่งแบบ <gasps> Oh my god ต้าเหลียน กูกูชม คือตอนนี้กูอวยต้าเหลียนมาก
Oh my god ต้าเหลียน
Oh my god แล้วหน้ากูฟ้ามาก ทุกคนตรงนี้คือ ตรงนี้คือแบบว่าต่อแถวนั่งเรือ坐船是吗这边排队
哇，这么多，
เฮ้ย但是
哪里有？
ตรงนั้นก็แบบน่านะทุกคนมันจะเป็นแบบว่านั่งเรือแบบนั้นอะเออ ในการที่แบบนั่งล่องไปแต่แบบเปาล่าหนีชัวตัวเฉาเฉียนเนาะ如果坐
好像六十块，但是不知道。
六十
嗯，
左右
大概。
โอเค เดิน แกมันมีอุ้ยฮอทดอก แต่แบบว่า โอ้ย คือเมื่อกี้ไม่รู้นะว่าเมื่อกี้ถ่ายมาได้ยินเสียงไหมเพราะว่า <laughs> คือตอนนี้หิว บาบาร่าเหยเออ
Really good.
yes คือตอนเนี้ยคือพวกเราอ่ะกำลังจะแบบว่าเดินไปเรื่อยๆไม่รู้จะไปไหนคือตรงเนี้ยคือแกเห็นคนปะต่อแถวที่จะขึ้นเรือคือเยอะมาก คือขอกลับไปก่อนคือเมื่อกี้ไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะได้ยินเสียงนี่ชัดไหมฮะ หนา โอเคอุ้ยเจอเปลี่ยนเจอเปลี่ยน คือนี่ไม่รู้นะว่าทุกคนนะก่อนอันเนี้ยได้ยินได้ยินเสียงนี้ไหมตอนพูดเพราะว่านี่ไม่ได้ใส่หูฟัง เพราะไหนช่วยเกออีเหี้ยไม่ช่วยเลย คือเพราะว่าก่อนอันเนี้ยเราไม่ได้ใส่หูฟังใช่ปะแล้วลมมันลมมันแรงแล้วมันก็แบบ แล้วมันก็แบบว่า ไม่รู้จะได้ยินเสียงนี่ชัดหรือเปล่านายช่วยเกอ อ๋อช่วยเกอ ช่วยเกอครับ อีเหี้ยเออในขณะที่เราจะกลับใช่ปะอีนี่เขายังไม่หยุดถ่ายรูปเลย งงไปเลยคือจริงๆมันแบบตรงไฟที่ไฟมันสวยมากเป็นไงบ้าง
สุดยอดแบบว่าอากาศ
อ้าวเขาจะชนเด็ก งงมาก แล้วเมื่อกี้เขาเห็นป่ะคุณพี่เสื้อสก๊อตที่เดินผ่านเมื่อกี้เขาอะถ่ายรูปแล้วเหมือนเขาอะจะชนเด็กแล้วน้องแบบเด็กน้อยเลย แกแบบคนถ่ายรูปเขาเยอะมากมึงเขายืนใช่ปะ อะไรอะ ยืนเลยกูงงมากสามสองทุกคนตอนนี้
我的monkey monkey monkey，等一下，
หนาเกิมังกี้
他动了。
เขาน่ารัก
你怕吗？
ผูผ้าเห็นปะ
等一下，等一下，别让我一个人。
เหือ หันโทษทาจิ้วต้งเหรอ
แค่
คือตอนนี้เราอ่ะคือจริงๆมันจบจริงๆจบคลิปนี้แล้ว ไหนบอกความรู้สึกของคุณซิ่วฟางหน่อย
ก็นี่มาครั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าอากาศแล้วก็ไฟสวยมาก
ใช่ อ๋อ
คือ ไม่รู้ว่าเวนิสจริงๆเป็นไงแต่ว่า
เวนิสที่จีน
เวนิสที่จริงก็คือสวยเลิศปังปุ
ใช่
จบ
เดี๋ยวรูปนางต้องลงแน่ๆเพราะว่าถ่ายรูปกันเยอะมากเฮ้ยอันนี้เราไปกินกาแฟร้านนี้มาแกบาบาร่าหนีชัวจินเทียนเจอมาย่างเนาะ
มากันเถอะ 简静
จินเทียน
好玩儿，
เหมยแล้ว
呃，冷，呃，饿了。
โอเคเป็นการ recap ที่สั้นมากเอองงไปเลยก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ว่านตากันทุกคนตอนนี้ขอแบบว่าปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าที่ว่านตามีอะไรกินบ้างเนาะทุกคนเราจะพาไปดูอาหารกันโอเคปะไปกันเลยจ้า
居共和国
ขอโทษเนาะ
成立为立七十五周年。
อะไรของมันวะงงมาก
ทุกคน
อะไรจ๊ะ
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้เราได้คนจีนร้องเพลง แล้วก็เดิน
แล้วเขาก็เดินพร้อมกันอุ้ยอุ้ย สรุปก็คือเรามาจบทริปที่ซูชินะทุกคนซูชิสายพานซึ่ง ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าเหนื่อยมากก็จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอแค่แบบเออตัวไปกินข้าวก่อนแล้วก็ดูคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวไหนที่ต้าเหลียนหรือว่ามี
ซูชิ
คอนเทนต์อะไรใหม่ๆซึ่งก็เป็นช่องใหม่เหมือนกันที่แบบเพิ่งทำแล้วก็จะพยายามรีบตัดคลิปให้เร็วที่สุดนะทุกคน
เร็วนี่กินวันไหนอะ
เซไปไปเร็วชัวร์
บ๊ายบายเร็ว
โอ๊ย เบื้องหลังค่ะทุกคน สรุปฝนตก ฝนตกแล้วไงต่อ
ก็วิ่งสิคะ
วิ่งสิคะ เราคือแบบ อี
แต่งมาซะสวย
เออ
ยมเลยพี่
โอเคขอวิ่งก่อนทุกคน